ขอเรียนถามอาจารย์นิดนะคะว่า เราจะทำยังไงให้คนไทยเนี่ยหันมาบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล อย่างเช่นโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ยยังต้องการเครื่องมือแพทย์อีกหลายอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันแบบมีญาติป่วยอยู่อย่างโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยคุณหมอยืนพูดดัง ๆ เลยว่าแบบเนี่ยเห็นไหมเวลาป่วยเจ็บป่วยมาหาหมอที่โรงพยาบาล แต่เวลามีเงินเนี่ยหันไปบริจาคให้แต่วัดหมดทำไมไม่หาเงินเนี่ยมาบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อมาซื้อเครื่องมือแพทย์ แต่เวลาพวกคุณป่วยคุณมาหาหมอ เครื่องมือแพทย์ก็ไม่พร้อมไม่พอ อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างนี้จะยังไงบ้างคะ
จริงๆมันก็ดีไม่ใช่ไม่ดีบริจาคตรงไหนเป็นบุญตรงนั้น แต่ปัญหาคือ เรื่องโรงพยาบาลเนี่ย ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเอาความเป็นจริงนะมันมีการดูแลโดยใคร รัฐบาล แต่เพราะรัฐบาลบริหารจัดการดูแลพี่น้องประชาชนเพียงพอไหม ไม่เพียงพอเพราะมัวแต่เอางบประมาณไปทำอย่างอื่นที่ควรจะเอามาดูแลสุขภาพคนในประเทศชาติมากกว่าแต่การบริจาคเป็นเรื่องดีไหมเป็นเรื่องดีล่าสุดอาจารย์ก็รับบริจาคให้กับโรงพยาบาลศิริราช2 ล้านกว่าบาท เรี่ยไรเนี่ยเรี่ยไรจากภาคประชาชนเนี่ยไป ในการเรี่ยไรบริจาคให้กับโรงพยาบาลศิริราช หมอก็มารับเองแต่ว่าอาจารย์บริจาคผ่านวัดนะบริจาคผ่านวัดป่าบ้านตาดโดยหลวงพ่ออินทวายเนี่ยท่านเป็นคนนำจริงๆหลวงพ่อสุธรรมเจ้าวัดป่าบ้านตาท่านจะมาแต่วันนั้นติดกิจธุระก็เลยหลวงพ่ออินทวายเนี่ยจะเป็นคนนำทอดก็ได้ไป10 กว่าล้านรวมทั้งหมด10 กว่าล้านในนามคนตื่นธรรมเนี่ย2 ล้านกว่า เราทำแบบเนี้ยไม่ใช่เราทำไม่ได้ทำได้แต่มันก็ต้องเฉลี่ยจ่ายแจกออกไป ทีนี้การทำบุญมันเป็นเรื่องดีทั้งหมดจะทำบุญกับวัดวารามทีนี้มันต้องแล้วแต่เจตนาของแต่ละคน มันต้องกลับไปดูการบริจาคเข้าวัดกับบริจาคเข้าโรงพยาบาล มันมีปัญหาแบบนี้ไงอาจารย์พูดเฉพาะบางโรงพยาบาลนะบางโรงพยาบาลบริจาคไปแต่เอาเครื่องไม้เครื่องมือไปซื้อจัดซื้อจัดจ้างมันฉ้อโกง มันทำให้ซื้อเครื่องมือแพทย์ไม่เป็นไปตามเงินที่บริจาคมันไปซื้อแพงกว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์บางรูปรู้ไหมมีคนมาขอเครื่องมือแพทย์ขอไว้ราคาหนึ่งแต่เวลาไปอาจารย์ท่านไปทำเองเชื่อไหมว่าลดราคาลงไป ครึ่งหนึ่ง 50% อ้าวแล้วอีก 50% ที่ไหนไปที่เหลือไปไหน แสดงว่ามันมีการฉ้อโกงเกิดขึ้นเขาเลยรู้สึกเขาไม่อยากบริจาคเพราะมันมีการฉ้อฉลโดยทุจริตคอร์รัปชันในการจัดซื้อจัดจ้างมันไม่บริสุทธิ์เขาก็เลยไม่อยากบริจาคกันมันก็มีเหตุอยู่ไอ้นี่มันก็มีเหตุอยู่แต่โรงพยาบาลดีๆมีไหมก็มีเยอะไม่ใช่ไม่มีแต่คำถามคือประชาชนอย่างเราจะคัดยอกคัดเขาเรียกคัดกรองยังไงถ้าจะบริจาคจริงๆนะรัฐบาลอาจารย์มองแบบนี้นะรัฐบาลควรมีหน่วยงานเดี๋ยวก็มันก็โกงอีก พอเวลาเอาหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วบริจาคเข้าไปในหน่วยงานนี้เดี๋ยวมันก็ไปโกงหน่วยงานนี้อีก สุดท้ายแล้วมันทำกันเองมันก็เลยกลายเป็นเห็นว่า เราต้องเข้าใจแบบนี้นะบางทีเราบริจาคเข้าวัด วัดก็เอาไปบริจาคต่อให้โรงพยาบาล เราทำบุญกับพระมันรู้สึกสบายใจกว่าถูกต้องไหมอย่างอาจารย์บริจาคเข้าวัดป่านาคำน้อยบ่อยๆหลายบาทแล้วแต่หลวงพ่ออินถวายท่านจ่ายจำแนกแจกจ่ายให้กับหลายโรงพยาบาลเนี่ยเป็นร้อยโรงพยาบาลร้อยโรงเรียนเราได้ด้วยไหมด้วยก็เท่ากับว่าเราก็บริจาคให้โรงพยาบาลเหมือนกันอย่างบางทีอาจารย์เนี่ยบริจาคไปถวายท่านที 7-8 ล้านอย่างเงี้ยล่าสุดเนี่ยไปถวายไปเจดีย์ไปถวายเจดีย์ก็จริงนะแต่ท่านก็ปันเงินส่วนอื่นไปถวายไปมอบให้กับโรงพยาบาลเยอะแยะมากมายซื้อเครื่องมือแค่หลายใช้คำว่าหลายร้อยล้าน แต่เราอาจจะไม่ได้รู้ในบริบทนี้ไงท่านก็พยายามพูดแต่เรื่องแบบเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ถึงเอาอย่างจริงๆอย่างกรณีคนถามวัดไร่ขิงเมื่อกี้เนี่ยวัดไร่ขิงมีการบริจาคให้โรงพยาบาลนะ มีเราพูดถึงวัดนะเราไม่พูดถึงตัวเจ้าว่า วัดเนี่ยก็มีการบริจาคให้กับโรงพยาบาลและมีการสร้างโรงพยาบาลด้วยซ้ำมันก็มีเห็นป่ะ ดังนั้นสุดท้ายมันกระจายตัวอยู่แล้วแต่คำถามมันพอไหม ไม่พอบริจาคเท่าไหร่ก็ถมไม่เป็นเพราะอะไรสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราเกิดมาต้องมีความแก่เรามีความแก่ย่อมมีความเจ็บป่วยได้ไข้ ต่อให้โรงพยาบาลในประเทศเราจะดีแค่ไหนงบประมาณจะพอแค่ไหนรักษาไหวไหมทั้งประเทศไม่ไหวรักษาหายไหมทั้งประเทศไม่หายมันก็ยังต้องเป็นไปตามกรรม ดังนั้นเราก็ต้องยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแต่ถ้าพวกเราทุกคนช่วยขวนขวายในการบริจาคให้กับโรงพยาบาลได้เป็นเรื่องดีมากแต่โรงพยาบาลก็ต้องมีความโปร่งใสในเส้นทางของการเงินเอามาเปิดเผยเลยรับบริจาคครั้งนี้ได้เงินกี่บาทเอาไปใช้เครื่องมือแพทย์อุปกรณ์แต่ละที่กี่บาทเพื่อให้เกิดการตรวจสอบได้คนจะได้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ ทำไมอาจารย์เปิดรับบริจาค อาจารย์ดังโด่งดังขึ้นมาสอนธรรมะในฐานะคนตื่นธรรมเนี่ยอาจารย์เปิดรับบริจาคมาเนี่ยเกือบจะ40 ล้านแล้วนะในระยะเวลาไม่ถึงปีนะอาจารย์เปิดรับบริจาคไวมากในการมีชื่อเสียงของตัวเองใครก็ทำแบบอาจารย์ได้ยากนะไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่ทำได้ยากที่อาจารย์ตัวคนเดียวแบบนี้เราไล่บริจาคมาเรื่อยๆเนี่ย เพราะทำไมอะไรทำไมเป็นเหตุเป็นปัจจัยแล้วตอนนี้มีคนใส่ร้ายป้ายสีเรื่องเงินบริจาคอาจารย์ด้วยนะว่าอาจารย์เอาเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัวจนรวย ถ้าอาจารย์รวยจากเงินบริจาคอาจารย์ไม่เสียภาษีไปเป็นล้านนะเนี่ยภาษีไม่ใช่ภาษีเงินบริจาคนะเป็นภาษีรายได้ของอาจารย์ที่อาจารย์ขายน้ำพริกขายหมอนเนี่ยขายเสื้อขายกระเป๋าเนี่ยอาจารย์เสียภาษีโดนไปเป็นล้านนะแต่เดี๋ยวมีบางส่วนที่อาจารย์ต้องไปขอคืนเพราะมันเกินจ่ายเกินเข้าไปเพราะว่าค่าใช้จ่ายเขาไม่เอาไปใส่ไม่ได้ไปเหมาจ่ายไม่เอาค่าใช้จ่ายไปใส่ตามจริงมันก็เลยเกินไปเยอะ แต่เงินบริจาคทำไมคนยังยอมบริจาคกับอาจารย์ได้มากขนาดนี้เพราะอะไร เพราะว่า อาจารย์บริจาคด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใส เขาพยายามจะเอาตำรวจเข้ามาลงอาจารย์หลายทีนะแต่ลงไม่ได้เพราะอะไรอาจารย์มีหลักฐานกลางหมดและเงินบริจาคทุกบาททุกบัญชีอาจารย์ชี้แจงกับสรรพากรสรรพากรยืนยันให้อาจารย์ได้เลยว่าเงินบริจาคทุกบาทไม่ต้องเสียภาษีชนกระทบตรงกันกับใบอนุมาธนาบัตรกับใบ statement อาจารย์ทำทุกอย่างแม้กระทั่งรายการยังถามอาจารย์เลยอย่างวันนั้นไปคนดังนั่งเคลียร์เขาบอกเลยอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเขาเปิดรับบริจาคเหมือนกันทำไมคนเนี่ยยังบริจาคไว้ใจบริจาคเงินให้อาจารย์และอาจารย์เนี่ยไม่มีมลทินในเรื่องนี้เลยโดนดราม่าเรื่องเงินบริจาคมาแล้วแต่ยังผ่านมาได้เพราะอะไร ช่วยแนะนำหน่อยเพราะอาจารย์บริสุทธิ์เวลาอาจารย์รับบริจาคอาจารย์จะดึง statement เลย statement อาจารย์เนี่ยบางทีโพสต์ชี้แจงคือเนี่ย300กว่าหน้า statement ดึงมาเลยเรามีสลิปจะเวลาโอนใช่ไหม เราไปดูสลิปตัวเองเลยว่าชื่อนามสกุลตัวเองตรงกับ statement ไหมเวลาที่โอนตรงกันไหมดูได้เลยว่าอาจารย์แต่งบัญชีหรือไม่แต่งบัญชีดีดเครื่องคิดเลขเลย6 200 300หน้าเรานั่งดีดทีละตัวเลขเลยอะลองดีดดู 6-7 พัน transaction อะกี่รายการ 7,000 รายการบางทีหมื่นกว่ารายการหมื่นกว่าคนในการรับบริจาคโอนเงินเข้ามาตรวจสอบเลยตรงจริงไหมโอนเข้าวัดจริงหรือเปล่าวัดได้รับจริงไหมไปออกอนุมาธนบัตรจากวัดจริงหรือเปล่าไปเช็คที่วัดเลยเช็คได้ทั้งหมดมันจึงไม่มีที่ครหาเพราะอาจารย์บริสุทธิ์แล้วเราโพสต์ชี้แจงหน้าเพจ Facebook คนตื่นธรรมเป็นสาธารณะเลยใครทำบุญเข้ามาเช็คชื่อตัวเองได้เลยว่าถึงหรือไม่ถึงจริงหรือไม่จริงเนี่ยวิธีการทำให้มันบริสุทธิ์ อาจารย์จึงรอดปลอดภัยอยู่ทุกวันนี้เพราะอาจารย์ทำด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใสไม่มีหลบเร้น และข้อดีของอาจารย์อย่างหนึ่งคือรับบริจาคมาอาจารย์จะไม่รับบริจาคแล้วจ่าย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 ออกไปไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหมมันชี้แจงยาก อาจารย์ใช้วิธีการโอนเพียงครั้งเดียวเท่านั้นไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่หักโอนตรงเข้าวัดก้อนเดียวครั้งเดียวทุกบาททุกสตางค์ เวลามันโอนเข้าก้อนเนี่ยมันตรวจสอบง่ายไหมง่ายเลยเพราะมันไม่ต้องไปดูว่าไปจ่ายตรงไหนบ้างไปจ่ายอาจารย์เลยไม่ทำการจ่ายแบบนั้นใครขอมาทำเท่าไหร่โอนไปตัดจบแค่นี้พระพยอมขอกองทุนการศึกษามาไปทอดพระป่าการศึกษามาไม่นานมาเนี้ย อาจารย์เปิดรับบริจาค7วัน2ล้าน7วัน2ล้านกว่าบาทปิดจ็อบในวันนั้นโอนเงินเข้าวัดบริจาคพระพยอมรับยอดอะไรทุกอย่างเป็นสักขีพยานกันโพสต์เฟซบุ๊กคนตื่นธรรมจบเรียบร้อยบริสุทธิ์ทุกคนตรวจสอบได้ใครก็ทำอันตรายแก่อาจารย์ไม่ได้เห็นป่ะถ้าทุกอย่างมันโปร่งใสเขาก็อยากจะทำบุญกับเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลไม่ใช่เปิดรับไม่ได้แต่มันต้องทำให้โปร่งใสถ้าลองทำโปร่งใสทุกอย่างตรวจสอบได้โพสต์ลงอย่างชัดเจนแบบนี้นะอาจารย์คิดว่าหลายคนก็อยากจะบริจาคมันมีความตะขิดตะขวงใจในการบริจาคอยู่มันเลยไม่กล้าเพราะฉะนั้นช่วยกันขวนขวายในการช่วยเหลือสนับสนุนโรงพยาบาลบ้างก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเลิกทำบุญกับวัดมาทำบุญกับโรงพยาบาลไม่ใช่ทำทั้งสองอย่างอาจารย์ทำบุญกับวัดด้วยทำบุญกับโรงเรียนด้วยทำบุญกับโรงพยาบาลด้วยทำบุญกับคนตกทุกข์ได้ยากด้วย ล่าสุดมีคนมาขอความช่วยเหลือจากอาจารย์บอกว่าโดนไล่ออกจากห้องขอเงินค่าเช่าห้องเดือนต่อไปจ่ายให้หน่อยเพราะว่าตกงานเดี๋ยววันไหนได้งานแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ขอความช่วยเหลือแล้วก็ขอนมกล่องเพื่อให้ลูกกินมีคนมาขอแบบนี้อาจารย์เยอะมากเลยนะมาขอแพมเพิร์สอย่างเงี้ยบางคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาหาอาจารย์หน้าบ้านมาดักรอแต่มันไม่ได้เจออาจารย์นะแต่จังหวะโบ๊ะบ้าเจออาจารย์พอดีเพราะจะออกบรรยายแบบนี้ทุกวัน ร้องไห้มาขอแบบแพมเพิร์สอาจารย์บอกแอดมินวิ่งพาไปโลตัสตรงนี้เลยแล้วพาเขาไปซื้อเขาอยากได้แบบไหนเขาซื้อให้ อาจารย์เนี่ยบริจาคกับเรื่องพวกนี้บางทีไม่ได้พูดด้วยซ้ำหมดไปเป็นแสนบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากแต่ไม่ต้องสารแนมาหากูกันนะเดี๋ยวเวลาพูดแบบนี้ปุ๊บวิ่งเข้ามาไปรอกันที่บ้านหมดเลยไม่ต้องมานะอาจารย์เลือกคนที่ลำบากจริงๆแล้วอาจารย์จะให้คนไปตรวจสอบด้วยว่าจริงหรือไม่จริงไม่ใช่ว่าอาจารย์เอาเงินสดโยนให้ไม่ใช่ต้องเห็นด้วยว่าครอบครัวเขาเป็นจริงไหมต้องมีการตรวจสอบถ้าไม่งั้นแต่ละคนแต่ละคนวิ่งมาหมดอาจารย์ช่วยหมดอาจารย์ไหวไหมแบกไม่ไหวนะแต่อาจารย์ช่วยเท่าที่สามารถช่วยได้อาจารย์ทำประโยชน์ต่อสังคมอย่างสอนธรรมะทุกวันเนี่ยอาจารย์สอนด้วยความตั้งใจไม่มีอะไรเป็นผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับตัวอาจารย์เองเพราะอาจารย์แยกต่างหากการสอนธรรมะก็ส่วนหนึ่งการหาเงินหาทองก็ส่วนหนึ่งแล้วการหาเงินหาทองส่วนหนึ่งเพื่อเลี้ยงดูชีวิตตนเองเลี้ยงดูครอบครัวตนเองและส่วนหนึ่งก็เพื่อดูแลผู้ปฏิบัติธรรมดังนั้นการทำประโยชน์นี้อาจารย์จึงทำประโยชน์เพื่อสังคมหมู่มากไม่ได้ทำเหมือนพวกเราอะพวกเราก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมทำประโยชน์เพื่อคนเจ็บป่วยได้ไข้แต่อาจจะไม่ได้ทำขนาดมหภาคขนาดอาจารย์แต่เราทำในบริบทของเราเจตนาเดียวกันได้ไม่ต่างกันเห็นว่าเราทำในมุมเล็กอาจารย์ทำในมุมใหญ่ อาจารย์ทำในมุมใหญ่ได้มาบอกสอนพวกเราเราก็เอามุมแบบนี้ไปบอกสอนคนอื่นด้วยต่อไปเกิดประโยชน์ไหมเกิดประโยชน์มากเลยดังนั้นยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองและยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ผู้อื่นเสมอแล้วชีวิตเราจะมีความสุข ความสุขเกิดขึ้นจากใจ ถ้าเราใจเป็นสุขทุกอย่างจะเป็นสุขในการใช้ชีวิตทั้งหมดเริ่มต้นกลับมาศึกษาหลักคำสอนเตรียมตัวตายของตัวเองให้ดีปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าชีวิตเราจะมีความสุขมากๆความทุกข์จะหมดไปความเจริญก้าวหน้าจะเกิดขึ้นชีวิตเราทุกวันนี้ไม่ต้องไปเจริญก้าวหน้าแล้วอีกไม่กี่ปีก็ตายกันหมดแล้วไม่ต้องไปขวนขวายหาความเจริญก้าวหน้าให้หาความเจริญในใจความเจริญทางธรรมความเจริญในอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดความเจริญในการไถ่ถอนอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิกิเลสตัณหา ให้เราเจริญในธรรมในศีลแบบนี้แล้วเราจะมีความสุขได้ในปัจจุบันคำถามนี้ขอโทษทีพูดเยอะมากเลยวันนี้เลยไม่ได้อ่านเลยเดี๋ยวอาจารย์อาจจะไปเอาไปอ่านให้ในไลฟ์สดแต่ไลฟ์สดกูก็ไม่เคยอ่านสักทีหนึ่งนะ ในกระโถนนี่เยอะมากเลยนะอาจารย์ยังมีกระดาษแบบนี้นะเยอะมากกองเป็นพเนินไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เผากระดาษใส่เทพเทวาแล้วเดี๋ยวให้ไปเข้าฝันเอานะ ไปฟังไปต่อกันในฝันแล้วกันนะ